คนเจอนู่นเราเอ้ยปวดเมื่อยไหมเจอคนงานวันนั้นไปที่พระธาตุอะไรนะหลวงเห็นคนงานเขาต่อปูพื้นกระเบื้องเห็นเห็นแล้วสงสารไม่รู้เป็นใครเออมันบ่นแดดก็ร้อนเปรี้ยงอาตมาปวดเมื่อยไหมเมื่อยครับนั่งลงอาตมาเขาก็นั่งอยู่แล้วไม่ใช่นั่งลงอาตมาก็ยกมือขึ้นอาตมาไม่ไม่ถามสี่ถามห้านะ แล้วเสร็จแล้วก็มือวางลงอ่าแล้วก็จับจับเลยนะจับจับเลยสบายเก่งสบาย อ่าแค่นี้ยกมือขึ้นออกแรงสู้ อีกข้างหนึ่งสู้ เห็นไหมไม่มีแรงนะอ่าอันนี้หนึ่งสองสามอึ๊บอ่าเก่งไปถ้าเก่งอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งโยก เออเก่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งโอเค บางคนครั้งแรกเนี่ยเขาไม่เก่งครั้งที่สองเขาเริ่มสู้แล้วออกแรงสู้ สู้ โอเคใช้ได้ สู้ มือวางลง เนี่ยถ้าเราทำผู้หญิงแล้วก็เนี่ย อ่าเห็นไหมไหล่ละ เก่งไปนิดหน่อย อ่าโอเคนั่งตัวตรงๆใส่หัวไปอ่าใส่หัวไปอ่าโอเคนั่งเหยียดขาไปทางโน้นเพราะเหยียดทางนี้กลัวศีลออกตอนนี้เหยียดทางนี้ ยกมือขึ้น อ่าหายใจเข้า หายใจออก โอเคถอดลง ก้มไปข้างหน้า เอ็นมาข้างหลังเห็นไหมดู อ่า อ่าตูดติดพื้นเลยนะเอียงสี่ห้าองศาเลยอ่า มือประสานท้ายทอย อ่าวันนี้มีหมอไคโรมาดูด้วยนะ อ่าเอ็นมาข้างหลังอ่า นี่เป็นท่าญี่ปุ่นใช่ไหมหายใจเข้าหายใจออกเข้ามาหมดเลย อีกทีนึง เออลั่นอยู่ อ่าถ้ามันยังไม่ลั่นนะแถมอีกท่าหนึ่ง เลือกกันเลือกใช้สองท่าเนี่ยนะหายใจเข้าหายใจออก อ่าโอเคนั่งอ่า อ่ามือแตะตรงนี้ อ่าหนึ่งสองสามเก่งอย่าเก่งไปสบายอึ๊บ อ่านะโยกตัวด้วย อ่าอย่าไปโยกแต่ข้างบนให้โยกเอวนะเห็นไหมหนึ่งสองสามอึ๊บ เห็นไหมอ่าก้มไปข้างหน้า ก้มข้างหน้ายืดไปยืดไปยืดมือไปยืดมือยืดไป อ่า โอเคเรียบร้อย